สวัสดีค่ะ วันนี้แกงเห็ดโอ้แกงเห็ดพะนะแกงผักขี้เหล็กจ้า แกงผักขี้เหล็กนางเอก แกงผักขี้เหล็กนางเอกเดี๋ยวโอ้ยขอต้มน้ำปลาแดกใส่ เดี๋ยวขอน้ำที่จักหน่อยก่อน น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้มน้ำปลาแดกกระกา ใบย่านางนะพี่น้องใบย่านางแล้วก็น้ำปลาแดก กระชาย ตะไคร้ กระชายตะไคร้แล้วก็บักพริก บักพริกนี่ ข่อยสิข่อยสิหั่นแบบนี้ใส่ไปโลดแกงผักขี้เหล็กเพราะอีหยังที่ข่อยบ่ตำข่อยบ่ตำเพราะว่า ขี้เหล็กเนี่ยค่ะมันละเอียดใช่ไหมมันละเอียดถ้าเฮาตำนี่เม็ดบักพริก เม็ดบักพริกที่มันเป็นกระแยงนะมันก็สิเข้ากันมันสิเข้าอัน กับปะเน้นเม็ดบักเผ็ดมันสิเป็นเป็นคือจังกระแยงคือจังแบบว่าเละบ่เป็นเละค่ะคือจังเป็นแบบ มันกระแยงไหลมันกระแยงก็หมายความว่าทั้งเม็ดมัน เข้าไป อัน กับผักขี้เหล็ก นั่นน่ะมันบ่น่ากินซันเด้ข่อยก็เลยคิดว่าข่อยทำเป็นเม็ดแบบเนี้ยดีกว่าให้มันเป็นเม็ดของมันอยากกินกับก็กินบ่ต้องมีเม็ดบักพริกเก็บเม็ดบักพริกเข้าไปในอันนี้ประเด็นของมันเพราะว่า มันเละอยู่แล้วของมันนะคะเขาบ่ต้องมีอหย่างขี้กระเงียนเม็ดบักพริกเข้าไปติดโคงติดเขียวเขา นะคะข่อยแกงใส่ข่อยสิแกงใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแล้วก็ ผักอีตูบ่มีเนาะผักอ่าบักแข้งบักแข้งก็ใส่ทั้งพวงเลยนะคะข่อยล้างแล้วข่อยใส่ทั้งพวงอันนี้ก็ชอบใครชอบมันนะคะดิฉันก็ทำในสไตล์ดิฉันนะคะ ดิฉันก็จะใส่เป็นพวงเพราะว่ามันมีเสน่ห์ในการกินเป็นพวงเขาล้างเรียบร้อยแล้วจะกินแบบไหนก็กินตามใจชอบนะใส่บักเขียขึ้นยังแซ่บพี่น้อง อ่ะต้มปลาแดกใส่ใบยะนางกระชายใบมะกรูด ไอ้กระชายไอ้แล้วก็ตะไคร้ข่อยบ่ใส่ใบมะกรูดนะคะ ข่อยใส่ขี้เหล็กเข้าไปนี่ขี้เหล็ก ไปเลย ขี้เหล็กที่เอามาจากเมืองไทยนะคะขี้เหล็กแห้งอ่ะที่ไม่แห้งๆที่จังใบไม้นะตากแห้งเรียบร้อย เนี่ย ตากแห้งเรียบร้อย อีแม่ก็ตากแห้งข่อยใส่ ข่อยบ่มีหนังหมูแม่นบ่ข่อยบ่มีอันหนัง หนังควาย ข่อยเลยใส่แคบหมูไปนำจริงๆข่อยบ่ได้ออนซ้อนปานใดดอกอันแคบหมูนะ อ่าอ่าอ่าข่อยบ่ได้ออนซ้อนปานใดดอกอันหนังหมูนะคะแต่ว่าแกงขี้เหล็กใส่หนังหมูมันสิเข้ากัน แต่ก็ใส่ผักซีไปนำเนี่ยผักซีลาวบ้านเฮาเนี่ยหอมอ้วนยั่ว มื้อนี้บ่มีผักซีลาวเพราะว่าสิมีผักขาผักแข้งก็พอแล้ว สำหรับข่อยสุดยอดแล้ว ความเหม็นนี่มันบอกไผบ่ได้แล้วค่ะข่อยมักความเหม็น แต่ข่อยบ่แม่นคนเหม็นเด้มีแต่คนฮักข่อย เออ ผู้เฒ่าอยู่บ้าน ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นยังฮักข่อยเพิ่นยังคิดฮอดข่อยอยากให้ข่อยกลับบ้านเร็วๆข่อยใส่ผักขาให้มันหอมโอ้ยจักหน่อยข่อยสิบ่ใส่หมดเพราะว่าข่อยมักกินข่อยมักกินดิบ ข้าลงน้ำชีโอ้น้องพี่ทำได้ไง กัน มืดเจ้าของอะไร แล้วพี่น้องคอยกับอัน โอ้ยเกลียแกงขี้เหล็กนะคะเขาจะใส่ปลาแดกเค็มด้วยค่ะใส่ปลาแดกค่ะมันรสชาติพอดีมันสิเป๊ะเวอร์ค่ะมันสิขมอ้ำล่ำหน่อยๆมันจะเป๊ะเวอร์จ้ะ เพราะว่าอะไรคะขี้เหล็กเนี่ยค่ะเขาเป็นเนื้ออ่อนหักนะคะเขาเป็นผักเป็นบอก ขมอำลำเสียบ มันสุกแล้ว ข่อยใส่บักแข้ง บักแข้งข่อยใส่ทั้งพวงเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ใส่ หอมหอมอันต้นหอมเขาตีเขาทุบมัน เขาทุบแล้วต้นหอม ต้นหอมดิฉันก็กินต้นหอมไทยนะคะชอบใครชอบมันนะคะอันนี้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิสาทยายไปยากเขาไปนั่น แฟนคลับดักดำคอยเข้าใจกันมองตาก็เห็นขี้ตากันส่องสอดโคโล อันวุ้นเส้นนี่ข่อยสิบ่ใส่หมดดอกค่ะข่อยสิใส่เฉพาะที่ข่อยจะกินเพราะอะไรเพราะลูกข่อยก็กินน้ำ ข่อยสิตักไว้ให้น้องหนูนาก่อนข่อยบ่ใส่ผงชูรส อันส้มตำน้องหนูนานั่นข่อยบ่ได้ใส่ผงชูรสให้ลูกข่อยเด้อค่ะข่อยใส่ข่อยเคยใส่เทื่อนึงตั้งแต่ ลูกข่อยได้ขวบกว่าๆข่อยใส่ไปสามเม็ดข่อยเป็นอย่างโรคจะมาข่อยก็บ่ใส่อีกนะคะเออข่อยใส่แค่สามเม็ดสามเม็ดผมเม็ดผงชูรสแต่ข่อยก็บ่ได้ใส่อีกบ่ต้องห่วงนะคะข่อยบ่ได้เอาผงชูรสให้ลูกข่อยกิน อืม แล้วก็ปลาแดกข่อยข่อยก็บ่ได้เอาอัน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 ผงชูรสเฮ็ดเด้อค่ะ มันมีมันโรงงานที่เฮ็ดน่ะมันมีโรงงานแต่อ่าโรงงานตามซอกตามซอยโรงงาน คือจังคือจังตึกล้าบ้านซองเฮานี่ละบ้านซ่องสวยๆก็มีหรูๆหราๆบ้านซ่อง ที่มันเฮ็ดงานก็มีแบบนั้นแบบนี้อันนี้บ่ได้พูดไปหาใครนะคะพูดถึงให้เห็นแล้วก็นะโอเคจบไม่ต้องมาพูดกันถ้าพูดเรื่องกับเขาไร้สาระ นะคะโอเคค่ะ ทุกอย่างมันก็มีระเบียบโอ้ยมันก็มีอันเกรดนะคะพี่น้องนะมีเกรด เกรด ขนาดเขาจะกินมะขามมะขามต้นนี่มันสมแมันว่าต้นนั่นมันผสมต้นเนี่ยมันเป็นมะขามคือกันยุแต่กูอยากเลือกต้นมะขามที่แซ่บนะเข้าใจไหมสินะเข้าใจบ่ค่ะโอเคนะคะต้นมะขามเหมือนกันหมดแล้วที่ไหนก็มีต้นมะขามแต่ต้นมะขามที่กินแล้วมันมันมันบ่คือรสชาติอันนี้มันแซ่บมันพอดีอ่ะ มันกินว่ากลางๆอ่ะมันผสมค่ะมันบ่ขมอ่ะต้นไหนเนี่ยแซ่บอ่ะมีเหมือนกันจ้ะต้นมะขามอยู่นะข่อยสามต้นแต่ละต้นรสชาติบ่คือกัน มะขามมีหม่องกินสุหม่องสุเกแต่กินแล้วรสชาติไหนที่มันแซ่บแม่นบ่ค่ะพี่น้องเอ้ายายนี้บอกดูแท้ขอโทษ บ่ได้เว้าดุดอกเว้าสนุกสนานกันโอเคนะคะอุ้ยพี่น้องเอ้ยมันขาดผักซีหูบ่เนี่ยถ้าใส่หนังผักขี้เหล็กเนี่ยค่ะถ้าใส่หนังงัวหนังควายเข้าไปทุบๆเนี่ยมันสิเข้ากันมากค่ะแล้วก็พวกเจ้ารู้บ่เกร็ดความลับที่มันมีเนี่ยแกงผักขี้เหล็กนะคะอย่าไปตำบักพริกใส่กับผักขี้เหล็กนะคะใส่เป็นจังซี่แล้วเห็นว่าเม็ดมันบ่เม็ดมันจะไม่ออกเข้าไปกับผักขี้เหล็กก็แม่นตักขึ้นมานี่แต่แม่นบักพริกกินกับเขาน้ำงามเขียวเขาเห็นไหมคะเคล็ดลับไม่ใหญ่ดีทุกคลิปมีเคล็ดลับหมดอืมแซ่บแล้วพี่น้องพอดีใส่อันนี้ไปเด้อพอใส่ผักขากับอันนี้เข้าไปเสร็จแล้วจ้ะอ่ะจะกินข้าวกันไปของข่อยสุกแล้วข่อยสิปรุงนี่ข่อยสิใส่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะข่อยสิใส่กินของเจ้าของเองเนี่ยใส่กินเจ้าของเองเสร็จแล้วค่ะจุบจุบจุบจับจุบจับไปกินข้าวกันไปแก้วเห็ดเพิงข่อยแก้วเห็ดเพิงไปแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวข่อยสิถ่ายอันนี้พวกเจ้าเบิ่งครัวข่อยเดี๋ยวเขามาเฮ็ดใหม่จักหน่อยสิได้เฮ็ดคลิปกับเขาพวกเจ้าเบิ่งบ่เดี๋ยวพี่น้องไปแล้วจ้ารักและเคารพทุกท่านค่ะแกงขี้เหล็กนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยหามโอ้ยหมวกถือกันนี่